I love math.
สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนครับ รายการ I Love Math by ครูโจ อี พี ที่ สี่สิบ นะครับ วันนี้จะสอนโจทย์ปัญหาการซื้อขายตอนที่ สี่ แล้วนะครับ เป็นการหาราคาทุนหรือราคาต้นทุนนั่นแหละเนาะ เราไปเริ่มดูตัวอย่างกันเลยนะครับ อ่ะถ้าสมมติว่านะครับเขาให้นะครับเลขมาปกติเลยนะครับ ถ้าโจทย์แบบนี้เนาะอ่ะเริ่มดูข้อที่หนึ่งครับ สีเหลืองๆครับ ขายเข็มขัด สองร้อยหกสิบ บาท ได้กำไร หกสิบ บาท ก็คือเขาจะบอกมาเลยว่า ราคาขายเท่าไหร่ กำไรกี่บาทบอกมาตรงๆเลยนะครับ อย่างเงี้ยมันจะหาง่ายมากนะครับ ก็คือ ต้นทุนเอามาจากไหนล่ะ ก็คือเอาราคาขายลบกำไรนั่นเองนะครับ ก็คือเอา สองร้อยหกสิบ ลบหกสิบ ก็จะได้ตัวต้นทุนก็คือ สองร้อย บาทนะครับ อ่ะ ถ้ากำไรบอกเลขมามันจะง่ายมากเลยนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ขายเงาะนะครับ ขายเงาะ สองร้อยหกสิบ บาท ขาดทุน หกสิบ บาทนะครับ ต้นทุนเท่ากับกี่บาทนะครับ ขาดทุนก็บอกมาเป็นเลขเลยเหมือนกันนะครับ ไม่มีเปอร์เซ็นต์อะไรทั้งสิ้นเนาะ อ่ะเราก็จะเอานะครับ ราคาต้นทุนนะครับ สองร้อยหกสิบ นะครับ บวกกับตัวขาดทุนเนาะ เพื่อจะหาราคาต้นทุนนั่นเองนะครับ ก็ได้เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองเนาะ วิธีสังเกตนะครับ ต้นทุนของเรา สามร้อยยี่สิบ นะครับ ราคาขายของเราขายไปแค่ สองร้อยหกสิบ เอง ราคาขายน้อยกว่าต้นทุนแสดงว่าขาดทุนนะครับ เนาะ ส่วนข้างบนเนาะ ข้างบนนะครับ ต้นทุนของเรา สองร้อย บาท เขาขายไป สองร้อยหกสิบ เห็นไหม ขายได้เยอะกว่าต้นทุนแสดงว่าได้กำไรนะครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูไม่ได้ให้โจทย์มาที่มันบอกกำไรมาเป็นเลขแบบนี้แน่นอนนะครับ คุณครูจะให้โจทย์ที่เป็นกำไรกับขาดทุนมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ วิธีการทำก็จะต่างออกไปจากวิธีนี้นะครับ เราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ ว่าถ้าสมมติว่าเขาให้กำไรกับขาดทุนมาเป็นเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ไปดูกัน อ่ะ โจทย์ข้อแรกเลยนะครับ ขายสร้อยเงินนะครับ ไปราคา หกร้อยหกสิบ บาทนะครับ ได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ จงหาราคาต้นทุนนะครับ นักเรียนครับ อาจจะงงๆนิดนึงเนาะ ยากนิดหน่อยนะครับ นักเรียนตั้งใจฟังดีนะครับ อ่ะคำว่าได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายของมันก็คืออะไรครับ สมมุติว่าขาย หนึ่งร้อย บาทนะครับ ได้กำไรเพิ่มขึ้น สิบ บาทนั่นเอง ก็คือจากขายได้ หนึ่งร้อยสิบ บาท จากต้นทุน หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับ แต่ว่าข้อนี้นะครับ เขาไม่ได้ขาย หนึ่งร้อยสิบ ครับ เขาขายไป หกร้อยหกสิบ ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะหาราคาต้นทุนยังไงนะครับ นักเรียนตรงนี้นะ ให้เอานะครับ ตัว ราคาขายนะครับ เอาไปคูณกับ ราคาต้นทุนหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับก็จะได้เท่ากับหกร้อยหกสิบนะครับคูณหนึ่งร้อยเนาะ เสร็จแล้วหารกับตัวที่เหลือเนี่ยครับตัวที่เหลือของเราก็คือ ตัวเปอร์เซ็นต์ที่ได้กำไรมาใช่ไหมครับหนึ่งร้อยสิบเนาะ ประมาณนี้นะครับ คูณทะแยงไปแล้วก็หารตัวที่เหลืออยู่นะครับ ตัดทอนครับทีนี้ ศูนย์ตัดศูนย์ตรงนี้ก็ได้อะ แล้วเอาสิบเอ็ดตัดนะครับสิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด หก หก สิบหกครับเหลือข้างบนเหลือหกคูณหนึ่งร้อยนะครับข้างล่างเหลือหนึ่งนะครับถ้าส่วนเป็นหนึ่งนักเรียนไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ สรุปก็คือหกคูณร้อยก็คือ ต้นทุนไปหกร้อยบาทนั่นเองนะครับข้อนี้เนาะ ถ้านักเรียน สมมติเรียนวันนี้ยังจำได้แต่ถ้าถัดๆไปแล้วจำไม่ได้มันมีอีกวิธีหนึ่งในการทำนะครับก็คือเราจะใช้ตารางนั่นเองนะครับ ถ้ายังงงอยู่เราไปดูตารางกันนะครับ วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่สองในการหานะครับคุณครูจะใช้โจทย์เดิมเลยนะครับเราจะใช้ตารางนะครับมาช่วยนะครับขั้นแรกเลยนะครับเราอยากรู้ราคาต้นทุนให้เราฟิกไว้นะครับจริงๆคุณครูควรจะลบเลขออกไปก่อน ไม่ลบแล้วอ่ะ เริ่มจากตัวกำไรก่อนแล้วกันนะครับ ข้อนี้นะครับเขาบอกว่ากำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเริ่มจากสิบบรรทัดกลางก่อนเนาะ คำว่ากำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าขายหนึ่งร้อยบาทนะครับทุนหนึ่งร้อยบาทเขาจะขายได้หนึ่งร้อยสิบบาทนั่นเองนะครับ ทำไปยังไงก็ได้ให้มันได้หกร้อยหกสิบบาทลูกอ่ะ สมมุติทุนสองร้อยบาทนะครับก็จะขายได้ยี่สิบนะครับ ราคาขายของเขาก็คือสองร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับถ้าต้นทุนสามร้อยบาทเขาก็จะขายได้สามสิบกำไรสามสิบเนาะแล้วก็ ราคาขายคือสามร้อยสามสิบนั่นเองนะครับ ถ้าต้นทุนสี่ร้อยบาทนะครับ จะได้กำไรนะครับ สี่สิบบาทแล้วก็ราคาขายก็คือสี่ร้อยสี่สิบนะครับ ไล่ไปเรื่อยจนเจอเลขเลขหกร้อยหกสิบนะครับ ถ้าต้นทุนห้าร้อยบาทครับ ได้กำไรห้าสิบบาทครับ ราคาขายของเขาก็คือห้าร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าต้นทุนหกร้อยนะครับเขาก็จะได้กำไรหกสิบบาทนะครับราคาขายของเขาคือหกร้อยหกสิบนั่นเองนะครับก็คือเอาสองบรรทัดแรกนี้มาบวกกันก็จะได้บรรทัดสุดท้ายนั่นแหละเนาะ ซึ่งนะครับ พอถึงทำถึงไอตัวเลขหกร้อยเนี่ย มันได้ราคาขายหกร้อยหกสิบพอดีตามโจทย์เลยนะครับแสดงว่าข้อนี้ทุนคือกี่บาทนักเรียนก็ไปดูบรรทัดทุนบรรทัดทุนคือแนวนอนบนสุดนะครับก็คือที่ครูลูกศรถูกไว้เนี่ยอ่ะติ๊กถูกไว้ สามสี่ อันเนี่ย ทุนของเราคือกี่บาทนั่นเองทุนของเราก็คือหกร้อยนั่นเองนะครับ อ่ะวิธีการทำตารางนะครับจะเหมาะกับราคาขายที่เลขมันน้อยๆไม่เกิน หนึ่งพัน แล้วกันอ่ะ เลขมันน้อยๆสามารถทำแบบตารางได้ถ้าสมมติว่าเลขมันเยอะหลักแสนหลักล้านเงี้ยนักเรียนคงทำตารางยาวเป็นวาเลยนะครับยาวออกนอกบ้านไปเลยครับ คงทำวันหนึ่งก็ไม่เสร็จนะครับถ้าทำแบบตารางนะถ้าเลขมันน้อยๆก็ทำแบบตารางนะครับ อ่ะแต่ถ้าทำแบบวิธีที่หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเลขน้อยหรือว่าโจทย์มันเป็นเลขหลักล้านหลักแสนล้านยังไงก็ตาม ก็สามารถใช้วิธีที่หนึ่งได้เหมือนกันหมดเลยนะครับเนาะแต่ว่าวิธีที่สองมันก็ดูง่ายๆนะครับถ้าเลขมันน้อยเนาะอ่ะไปดูตัวอย่างที่สองกันนี้ครับ ตัวอย่างที่สองของเรานะครับกระเป๋าเดินทางนะครับใบละห้าร้อยเจ็ดสิบบาทขายขาดทุนไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอยากจะทราบว่ากระเป๋าใบนี้ต้นทุนเท่าไหร่ข้อนี้เขาอยากรู้ทุนนั่นเองนะครับ เนาะ อ่ะมาดูกันนะครับคำว่าขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ ความหมายของมันก็คือจากสมมุติราคาทุนหนึ่งร้อยบาทเขาขายไปได้แค่เก้าสิบห้าบาทนั่นแหละเนาะหักออกไปนะครับเอาหนึ่งร้อยลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเก้าสิบห้าบาทนะครับเนาะความหมายของมันเนาะอ่ะแต่ว่าข้อนี้เขาไม่ได้ขายไปเก้าสิบห้าบาทครับเขาขายไปห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ วิธีนี้เรียกอย่างก็คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นแหละเนาะแต่บางคนอาจจะยังงงๆในการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ใช่ไหมครับคุณครูก็จะนำนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบตรงเนี้ยไปคูณทะแยงทางขวาได้เลยนะครับ ตั้งเลยครับได้เท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ คูณหนึ่งร้อยนะครับ แล้วเลขที่เหลือคือเก้าสิบห้าใช่ไหมเราก็จะมาหารนะครับ พูดง่ายๆก็คือเอาราคาที่เขาขายไปอ่ะคูณร้อยนะครับแล้วก็หารกับตัวเปอร์เซ็นต์ของกำไรหรือขาดทุนนั่นแหละนะครับซึ่งข้อนี้ขาดทุนเก้าสิบห้าคุณครูเลยเอามาหารนะครับ เสร็จแล้วตัดทอนนะครับ ตัดทอนนะครับ ใช้แม่เก้าสิบห้าเลยแล้วกันคุณครูแอบไปดูมาแล้วนะครับเก้าสิบห้า หนึ่งได้เก้าสิบห้านะครับเก้าสิบห้าคูณหกนะครับได้ห้าร้อยเจ็ดสิบพอดีเลยนะครับตอนนี้นะครับ ด้านบนของเรานะครับตัวเศษจะเหลือหกคูณร้อยนะครับ ข้างล่างเหลือส่วนด้วยหนึ่งนะครับซึ่งส่วนหนึ่งนักเรียนไม่ต้องเขียนก็ได้ลบออกไปเลยนะครับ หกคูณหนึ่งร้อยก็คือหกร้อยบาทเราก็จะได้ราคาต้นทุนมานั่นเองนะครับทุนของกระเป๋าเดินทางข้อนี้ก็คือหกร้อยบาทนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ ทำแบบแบบที่หนึ่งนะครับก็คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ คูณทะแยงไปนะครับตัวที่เหลือเอามาหารเนาะเก้าสิบห้าเอามาหารนะครับ แล้วก็ข้อนี้นะครับห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยราคาที่เขาขายออกไปใช่ไหมครับมันไม่เกินพันเนาะคุณครูแนะนำให้ทำ ทำแบบตารางได้เหมือนกันนะครับถ้ามันไม่เกินพันเนาะทำตารางไม่เกิน สิบกว่าช่องหรอกนะครับอ่าเราไปดูแบบตารางกันบ้างนะครับ ถ้าแบบตารางเนาะเราก็ขึ้นมาโจทย์เดิมเลยนะครับ ถ้าสมมติทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับขาดทุนข้อนี้คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือขาดทุนห้าบาทแสดงว่าเขาขายไปแค่เก้าสิบห้าบาทนะครับ อ่ะ อันนี้เอามาลบเนาะ ถ้าทุนสองร้อยบาทเขาก็ขาดทุนสิบนั่นเองเอามาจากไหนสิบก็คือเอาห้าคูณสองนั่นแหละครับ ลบกันก็เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับทำไปเรื่อยจนถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยลูกถ้าทุนสามร้อยนะครับ เราเอาห้าคูณสามได้สิบห้าเนาะขาดทุนสิบห้าบาทนั่นเองนะครับสามร้อยลบสิบห้าก็เหลือสองร้อยแปดสิบห้านะครับ ถ้าทุนสี่ร้อยบาทนะครับ เราจะขาดทุนเอาห้าคูณสี่นะครับห้าคูณสี่ได้ยี่สิบเอาสี่ร้อยลบยี่สิบก็เหลือสามร้อยแปดสิบนั่นเองราคาขายนะครับ ถ้าทุนห้าร้อยนะครับ ก็คือขาดทุนยี่สิบห้าบาทลบการเหลือราคาขายให้กับลูกค้าก็คือสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ถ้าสมมติทุนหกร้อยนะครับ อ่าเราก็จะเอาห้าคูณหกได้สามสิบเนาะอันนี้ห้าคูณห้าลืมเขียน อ่ะห้าคูณหกได้สามสิบก็คือราคาที่เขาขาดทุนนะครับ หกร้อยลบสามสิบก็เหลือห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับตรงกับราคาขายของเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้ราคาทุนนะครับบรรทัดบนสุด ทุนคืออยู่ช่องนี้เนาะทุนคือหกร้อยบาทก็ตอบหกร้อยได้เลยนะครับ อันนี้แบบตารางนะ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับคุณครูจะนำเสนอโจทย์ที่เลขมันค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับนักเรียนไม่สามารถทำแบบตารางได้แล้วหรือถ้าจะทำจริงๆก็คือทำทำนานมากนะครับกว่าจะได้คำตอบนะครับ เราก็จะใช้วิธีที่หนึ่งในการเทียบบัญญัติไตรยางศ์มาช่วยนั่นเองนะครับเราไปเริ่มดูตัวอย่างที่สามกันดีกว่านะครับ อ่าโจทย์ข้อที่สามนะครับ ขายน้ำมันพืชโหลละ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจงหาราคาทุนข้อนี้หาทุนเนาะ อ่ะ เราก็มาตีความหมายของกำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับคำว่ากำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับ เราก็จะขายได้หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อนี้เราไม่ได้ขายได้หนึ่งร้อยสิบห้าครับเราขายไป หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ วิธีการทำนักเรียนจำได้ไหมว่าคูณทะแยงยังไงครับ เอา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เนี่ยไปคูณหนึ่งร้อยนะครับ แล้วหารผู้กำไรกับขาดทุนใช่ไหมครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ คูณหนึ่งร้อยนะครับ หารด้วยกำไรหรือขาดทุนซึ่งข้อนี้เป็นกำไรนะครับหนึ่งร้อยสิบห้านั่นเองนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็มาตัดทอนช่วยกันนะครับ ใช้แม่ห้าก็ได้ ห้าอะไรได้สิบ ห้า สอง สิบเหลือเศษหนึ่ง ห้าอะไรได้สิบห้า ห้าคูณสามนะครับ ห้าอะไรได้สิบสาม ห้าคูณสองเป็นสิบเหลือเศษสามสิบแปดนะครับห้าอะไรได้สามสิบแปด ห้าคูณเจ็ดได้สามสิบห้าเหลือเศษสามสิบ ห้าอะไรได้สามสิบ ห้าคูณหกนะครับ ยังเหลือนะครับตอนนี้เหลือข้างบนคือสองร้อยเจ็ดสิบหกคูณร้อยนะครับ หารด้วยยี่สิบสามนะครับ เราก็จะมาตัดทอนแม่ยี่สิบสามต่อเลยนะครับ ยี่สิบสาม หนึ่ง ยี่สิบสาม ตัดข้างบนบ้างทีนี้ยี่สิบสามอะไรได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามคูณหนึ่งได้ยี่สิบสามครับ เหลือเศษสี่ครับเป็นสี่สิบหก ยี่สิบสามอะไรได้สี่สิบหก ยี่สิบสามคูณสองครับ จบพอดีเลยนะครับตอนนี้เราจะเหลือข้างบนคือตัวเศษคือสิบสองคูณร้อยนะครับ ส่วนด้วยหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งไม่ต้องเขียนแล้วนะครับลบออกไปเลยนะครับสิบสองคูณร้อยก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองนะครับเขียนเลขสิบสองแล้วเติมศูนย์สองตัวนะครับแสดงว่าต้นทุนข้อนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ไปดูตัวอย่างที่สี่กันเลยนะครับ ตัวอย่างที่สี่เลขก็หลัก สองหมื่น แล้วนะครับนักเรียนจะทำตารางก็ ถือว่าอดทนทำมากเลยนะเนี่ย <laughs> ถ้าสมมติว่าจะทำแบบตารางนะครับอ่ะ อ่านโจทย์ครับ ขายที่ดินราคา สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับขาดทุนไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะซื้อที่ดินมาราคาเท่าไหร่ก็คือทุนของราคาที่ดินเท่าไหร่นั่นเองนะครับอยากรู้ต้นทุนนะครับ มาขยายความของขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับคำว่าขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่านะครับ จากราคาทุนหนึ่งร้อยเนี่ยเขาขายได้เก้าสิบบาทนะครับจากราคาทุนหนึ่งร้อยบาทขายได้เก้าสิบบาทแต่ข้อนี้ไม่ได้ขายเก้าสิบบาทครับขายไป สองหมื่นแปดพันแปดร้อย นั่นเองนะครับ จำเทคนิคได้ไหมนะครับเอาล่างเนี่ยไปคูณหนึ่งร้อยได้เลยนะครับ อ่ะแล้วหารด้วยกำไรหรือขาดทุนซึ่งข้อนี้เป็นขาดทุนเนาะอ่ะเขียนไว้ก่อนนะครับสองแปดแปดศูนย์ศูนย์คูณร้อยนะครับ ส่วนด้วยกำไรหรือขาดทุนข้อนี้ส่วนด้วยขาดทุนนะครับซึ่งข้อนี้ขาดทุนเก้าสิบนะครับ ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ แหละแต่ว่าพอมาคิดเป็น เป็นราคาแล้วก็คือขาดขายได้เก้าสิบนะครับอ่ะ เอาศูนย์ตัดศูนย์นะครับตัดตรงนี้ก็ได้อ่ะ เอาเก้าตัดบ้างเก้า หนึ่ง เก้าครับเก้าอะไรได้ยี่สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเหลือเศษสิบแปดครับเก้าอะไรได้สิบแปด เก้าคูณสองครับเก้าอะไรได้ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ครับ ข้างบนเหลือสามร้อยยี่สิบนะครับคูณร้อยนะครับ ตัวเศษข้างล่างเหลือหนึ่งนะครับตัวส่วน ไม่ต้องเขียนแล้วนะครับถ้าส่วนเป็นหนึ่งลบออกไปเลยนะครับก็จะได้สามร้อยยี่สิบคูณร้อยนะครับนักเรียนเขียนไปเลยครับ สามร้อยยี่สิบแล้วก็เติมศูนย์ไปสองตัวนะครับก็คือเท่าไหร่นั่นเองนะครับต้นทุนของที่ดินคือ สามหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับ เอ เจ คนนี้ขายไป สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทแสดงว่าขาดทุนเยอะอยู่แน่ๆเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ นักเรียนครับถ้าสมมติว่าจะรัดจริงๆไม่ไม่ไม่เขียนวิธีทำตั้งแบบคุณครูเนาะนักเรียนสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอ่านโจทย์แล้วเรารู้ว่าเขาต้องการหาทุนเนาะเราหยิบตัวเนี้ย ไปคูณหนึ่งร้อยได้เลยครับ หยิบราคาขายไปคูณหนึ่งร้อยได้เลยครับแล้วก็หารกับราคาที่ขาดทุน ซึ่งเราคิดออกมาแล้วเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ คิดแบบเทียบจากหนึ่งร้อยบาทเนาะ คำว่าขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออะไรนั่นเองนะครับก็คือถ้าขายหนึ่งร้อยถ้าราคาหนึ่งร้อยแสดงว่าเขาขายไปเก้าสิบเราเอาเลขเก้าสิบตรงนี้มาหารนะครับ เนาะ เอาเลขจากโจทย์มาให้นะครับที่กำหนดมาคูณร้อยไปเลยแล้วหารด้วยกำไรหรือขาดทุนที่เราคิดจากการบวกบวกหรือลบหนึ่งร้อยไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับในเทคนิคการหาต้นทุนนะครับเนาะขอฝากวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดหรือไม่เข้าใจก็สามารถหาความรู้จากช่องทางเพิ่มเติมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ